ตอนนี้ผมก็เรียนอาหารเสร็จแล้วครับภาคค่ำไอ้ภาคเช้า ก็ภาคบ่ายผมก็จะไป ออกหน่วยตัดผม วันนี้ก็เป็นวันพุธ เดือนกรกฎาคม 2566 แล้วนะครับ กลางเดือนนี้ผมก็จะเรียนหลักสูตรพรีเมียม คือเรียนเต็มวันเสาร์อาทิตย์ ก็ประมาณ 10 กว่าวัน หลักสูตรก็น่าจะประมาณแค่ 70 กว่าชั่วโมง เป็นหลักสูตรพรีเมียม เรียนเต็มวันครับ ก็เอาดีเสีย ค่าเช่าหออยู่แล้วก็เรียนให้มันเต็มๆไปเลยจบพร้อมกันกับหลักสูตรที่ผมเรียน ภาคบ่ายพอดี ก็คือเริ่มตั้งแต่กลางเดือนผมจะได้ไม่ได้มีเวลากลับไปต่างจังหวัดไปกลับบ้านนะกลับด่านขุนทด ก็จะต้องได้ เรียนพรีเมียม จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียน ตัดผมชายภาคบ่าย ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเรียนพรีเมียมเต็มวันก็จะไม่ได้มีเวลาแล้วก็จะอยู่หอเต็มๆเลย ก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดเสียเวลาค่าเช่าหอไปแล้วเดือนละ 1,700 ก็เรียนให้มันคุ้มเนาะ วางแผนวางหมากให้มันเป๊ะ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  มันจะได้ ไม่เสียเวลาไม่ได้เสียเงินเปล่า ทำอะไรที่ เป็นของตัวเองมันก็ต้องเป๊ะทุกอย่าง อาชีพอิสระก็จริง แต่เวลาเราทำอะไรเราก็ไม่ต้องให้มันเสียเวลาเปล่า แล้วการวางแผนที่ดี วางหมากที่ดีมันก็จะ ดีกว่าไม่วางแผนเลยทำทุกอย่างครับต้องวางแผนไว้ก่อน ไม่ไปเสียเที่ยวเสียเวลาฟรี ผมจะถอยหลังเข้านี้นะครับ โอเคผมจะถอดพักอาบน้ำอาบท่าก่อนผมจะไปออกหน่วย ว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนผมจะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ทำคลิปวิดีโอ การทำอาหารเมื่อเช้านี้ จอดข้างมินิมาร์ท บิ๊กซีมินิมาร์ท